แบบนี้นะครับนี่แบบนี้แบบนี้ นี่ให้เราเอามือโยกนะครับโยกโยกปลั๊กตัวนี้ครับมันจะมี2ปลั๊กนะครับมีปลั๊กบนกับปลั๊กล่างนะครับ ให้เราโยกปลั๊กตัวล่างนะครับนี่ครับที่กล่องนะครับมันจะมี2ปลั๊กให้เราโยกแบบนี้ โยกแบบนี้ ก็โอเคครับสวัสดีครับทุกคนทุกท่านนะวันนี้อยู่กับช่างชาโคราชนะครับวันนี้เดี๋ยวผมจะพามาดู PCX นะครับ อาการเดิมๆนะครับก็ผมก็จะถ่ายไปหลายคลิปแล้วล่ะนะครับสำหรับอาการตัวนี้นะครับอันนี้ผมจะบอกวิธี แก้เบื่องต้นนะครับเผื่อใครเจอนะครับคือรถ PCX นะครับ2018นะครับถึง2020นะครับโฉมเดียวกันนะครับโฉมเดียวกันเลยนะครับ นี่ครับที่เป็นโฉมแบบนี้ ถ้าใครขับไปแล้วดับนะครับไม่ใช่ดับนะครับคือไปจอดแล้วสตาร์ทไม่ติดนะครับลอง แก้ตามผมนะครับอันนี้คือ ผมเจออาการนั่นแหละนะครับแต่ผมจะบอกวิธีแก้เบื้องต้นเฉยๆนะครับเผื่อใครขับไปแล้วเจออาการแบบนี้นะครับ คือนะครับระบบไฟทำงานทุกอย่างนะครับก่อนอื่นเลยนะครับต้องเช็คนะครับว่าระบบไฟทำงานทุกอย่างไหมนะครับหน้าปัดเรือนไมล์ติดไหมนะครับ ปั๊ม มีเสียงไหมนะครับคือต้องเช็คตรงนี้ให้หมดเลยนะครับว่า มันมีปัญหาอะไรไหมครับถ้าไม่มีไฟเตือนนะครับไม่มีไฟเครื่องยนต์เตือนนะครับให้เราแก้ตามนี้เลยนะครับอันนี้คือผมถอดเรียบร้อยแล้วผมเจอการแล้วคือปลั๊กมันมีปัญหานะครับมันละลายนะครับตัวนี้ ตรงนี้มีปัญหาคือละลายนะครับว่าวิธีแก้ ถ้าใครมี อยู่ในประกันนะครับอยู่ในประกันก็ลองทำเคลมได้นะครับหรือว่าใครไม่อยู่ในประกันนะครับให้เรา นี่ครับหาอะไรเขี่ยตัวเนี้ย เงี้ยแกะแคะอะไรก็แล้วแต่นะครับเนี่ยให้มันล็อกตัว ปลั๊กตัวนี้แน่นๆนะครับก็ใช้ได้นะครับใช้ได้ไม่มีปัญหานะครับตัวนี้คือปลั๊กละลายครับคือ เศษนะครับเศษพลาสติกตัวนี้ที่มันร้อนนะครับแล้วมันละลายไปปิดหน้าสัมผัสของทองเหลืองหรือทองแดงนะครับที่อยู่กับปลั๊กนะครับมันเลยสตาร์ทไม่ติดนะครับถ้าใครขับไปแล้วจอดนะครับ แล้วมาเปิดสวิตช์กุญแจนะครับทำงานทุกอย่างปั๊มทำงานนะครับหัว ไฟไหม้อะไรไม่มีเตือนนะครับให้เราใช้ตัวนี้เลยนะครับ อันนี้คือถอดไฟเบอร์ให้ดูเลยนะครับว่าเราจะต้องใช้ยังไงนะครับให้เราแกะกิ๊บตัวนี้ครับด้านหน้านะครับตัวนี้เห็นไหม มีกิ๊บอยู่2ตัวนะครับแล้วดึงออกแบบนี้นะครับแล้วเอามือของเรานะครับล้วงนะครับอันนี้คือสมมุติมีไฟเบอร์ปิดนะครับให้เราล้วงมาจากด้านหน้าแบบนี้นะครับนี่แบบนี้แบบนี้ นี่ให้เราเอามือโยกนะครับโยกโยกปลั๊กตัวนี้ครับมันจะมี2ปลั๊กนะครับมีปลั๊กบนกับปลั๊กล่างนะครับ ให้เราโยกปลั๊กตัวล่างนะครับนี่ครับที่กล่องนะครับมันจะมี2ปลั๊กให้เราโยกแบบนี้ โยกแบบนี้นะครับ แบบนี้เลยครับ ยังไงก็ได้ที่มันโยกได้นะครับ หรือว่าถ้ามีเพื่อนนะครับให้เพื่อนเรานะครับกดสตาร์ทได้เลยนะครับ ถ้าติดก็แปลว่าปลั๊กตัวนี้มีปัญหานะครับ ก็ถ้าอยู่ในประกันก็ลองเข้าไปที่ศูนย์นะครับลองไปคุยกับทางร้านเขาดูนะครับว่า รถเรายังอยู่ในประกันอยู่ไหมนะครับ ก็ถ้าใครรถยังใหม่อยู่ผมอยากแนะนำเนาะเช็คระยะหรือว่าดูแลรถตามระยะการรับประกันนิดนึงนะครับเผื่อมีปัญหา เราจะได้เคลมให้ได้นะครับแต่ถ้าไม่มี หรือว่าเราไม่ได้เข้าไปเช็คเลยนะครับ ตรงนี้ คือปัญหาใหญ่เลยครับ หลายๆท่านคอมเมนต์นะครับ คลิปช่องเก่าผมนะครับ มีคอมเมนต์เยอะมากนะครับ โดนไปหมื่นกว่าบาทนะครับ โดนไป 7,000 8,000 มันก็แล้วแต่นะครับ บางคนนะครับ แต่ตอนนี้คือผมบอกวิธีแก้เบื้องต้นเฉยๆนะครับ นี่ ถ้าติดก็ขับรถได้เหมือนเดิมนะครับ ขับกลับบ้านก็หาวิธีแก้ซะนะครับ ถ้าใครโยกแล้วติดนะครับ ก็ ให้เราถอดไฟเบอร์แบบนี้เลยนะครับ ถอดเหมือนผมนี่แหละนะครับ แล้วก็ ถอดออกมาแบบนี้นะครับ ก่อนที่มันจะติดนะครับ หาอะไรก็ได้นะครับ ที่เป็นแหลมๆเนี้ย นี่ครับ ไปแงะ ตัวนี้ครับ เขี้ยวเห็นไหมเขี้ยวที่อยู่ในปลั๊กนะครับ แงะเข้าไปให้มันหนีบเข้าหากันใกล้ที่สุดที่จะใกล้ได้นะครับ คือ แล้วก็หาอะไรแบบแกะ พลาสติกตัวที่มันร้อนละลายเลยนะครับ แค่ออกหมดเลยนะครับ ให้หน้าสัมผัสมันโดนกับปลั๊กตัวกล่องตัวนี้นะครับ แต่เห็นหลายๆท่านก็เปลี่ยนปลั๊กไปเลยก็มีนะครับ หรือว่า แต่ส่วนมากผมว่าเปลี่ยนปลั๊กถ้ามันมีปลั๊กแบบนี้ก็ดีนะครับ แต่ถ้าไม่มี ผมว่าน่าจะใช้วิธีใช้ปลั๊กเดิมดีกว่านะครับ แล้วก็พลาสติกมันออกนะครับ ที่มันละลายเข้าไปปิดนะครับ เอาออกแล้วก็ เสียบเข้ากลับไปใหม่นะครับ แล้วก็ใช้นะครับ หาอะไรรัดก็ได้นะครับ รัดนิดนึงเนาะเพื่อจะได้ไม่ให้มันขยับนะครับไม่ให้ขยับตัวเนาะ ก็ลองดูนะครับ วิธีแก้มันก็เยอะนะครับ แต่ว่าลองทำดูก่อนนะครับ อันนี้คือวิธีแก้เบื้องต้นนะครับ ถ้าใครขับไปแล้ว สตาร์ทไม่ติดนะครับ แต่มีเสียงอะไรทุกอย่างนะ เสียงไฟนะครับ ปั๊มทำงานนะครับ ไฟติดทุกอย่าง แล้วก็ให้เราฟังตรงนี้นิดนึงนะครับ เปิดเบาะนะครับ เปิดเบาะนะครับ ให้เรากดสตาร์ทนะครับ ถ้ามีเสียง delay ตรงนี้ดังเป๊ก เป๊กตอนที่เราสตาร์ทนะครับ ดังเป๊กเป๊กนะครับ แต่ว่ารถไม่หมุนนะครับ ให้เราทำเหมือนผมบอกเมื่อกี้เลยนะครับ ทำแบบนี้เลยนะครับ คือจบนะครับ สตาร์ทติดแน่นอนนะครับ ถ้ามีเสียงนะครับ แต่ถ้าไม่มีเสียงนะครับ ถ้าไม่มีเสียงมันก็จะเป็นที่อย่างอื่นนะครับ ถ้าไม่มีเสียงก็ต้องฟังด้วยว่าปั๊มทำงานไหมนะครับ ถ้าปั๊มไม่ทำงานนะครับ ถ้าปั๊มไม่ทำงาน ก็ให้เช็คที่เนี่ยให้เราเตะขาตั้งตัวนี้ครับขึ้นแรงๆนะครับ อันนี้คือกรณีที่ปั๊มไม่ทำงานนะครับ อย่าเพิ่งไป ให้เช็คทีละอย่างก่อนนะครับ ให้ดูไฟติดทุกอย่างไหมนะครับ ปั๊มทำงานไหมฟังเสียงมีเสียงปั๊มทำงานไหมนะครับ ถ้าไม่มี ตัวนี้เลยนะครับ นี่ แต่ถ้ามาทำงาน ให้เรามาเช็คตัวนี้ เวลากดสตาร์ทน้ำจะดังแป๊ะแป๊ะแป๊ะนะครับ แต่ถ้า แก๊กแก๊กแป๊กแป๊กอะไรประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ก็ลองเช็คดูเลยครับ แต่ถ้ามันดังอย่างเงี้ย ให้เราเอามือล้วงเหมือนที่ผมบอกนะครับ น่าจะติดนะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะก็คลิปผมทำไปเยอะแล้วแหละตัวนี้ครับแต่ว่าอันนี้เป็นช่องใหม่ก็อยากให้ ช่องใหม่คนที่ติดตามช่องใหม่นะครับดูนะครับ เพื่อจะได้ไว้เป็นแบบไว้ศึกไว้เวลาฉุกเฉินเนาะเวลามันมีปัญหาเราจะได้แก้ปัญหาตัวเองนะครับแล้วก็ขับรถกลับบ้านได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ฝากกดแชร์นะครับกด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับอันนี้คือช่องใหม่นะครับช่างชานะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับหรือว่าใครมีปัญหาอะไรเกี่ยวกับรถมีปัญหานะครับขับไปดับ ฟิวขาดอะไรเงี้ยครับลองทักเข้ามาถามได้นะครับเพราะว่ารถทุกคันไม่เหมือนกันอยู่แล้วนะครับ ก็มีอะไรก็ทักเข้ามาครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับขอบคุณมากครับผม